ประมูลฮอมาแล้วแล้วผมได้ขึ้นได้ได้เป็นจักรพรรดิเท่ากับว่าผมถือฮอสองลำอ่ะ ผมสามารถใช้ได้สองลำเลยไหม ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมขอถามอะไรหน่อยดิไอฮอประมูลของจักรพรรดิเนี่ยไอไอฮอประมูลเนี่ยมันเคยมีฮอประมูลรอบหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วสมมติผมอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเขาห้ามจักรพรรดิประมูลใช่ไหมฮอ แล้วทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้เป็นจักรพรรดิ ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยผม ประมูลฮอมาแล้วแล้วผมได้ขึ้นได้ได้เป็นจักรพรรดิเท่ากับว่าผมถือฮอสองลำอ่ะ ผมสามารถใช้ได้สองลำเลยไหม งงปะ
ไม่งงครับไม่งงกำลังกำลังถามให้ครับ
โอเคโอเค เพราะว่าผมจำกฎไม่ได้ตอนตอนประมูลฮออ่ะ ถ้าสองลำนี้โคตรเจ๋วเลยนะไอ้เหี้ย สองลำนี้เจ๋วมาก แล้วก็แม่งบินสองลำเลยอะ ไม่แค่ถามไม่เฉยว่ามันสามารถใช้ไหมผมก็ยังไม่ขึ้นจักรพรรดิไงถ้ามันมีประมูลฮออย่างเงี้ยผมก็รอประมูลฮอไง ถ้ามันมีฮอมาประมูลอะ ผมว่าไงเขาไม่ขายอยู่แล้วไอ้แรมซี่มันไม่ขายอยู่แล้วครับดูก็รู้แล้วถ้ามันจะขายให้เราจริงอ่ะ มันมันมันให้เราแล้ว มันให้เราต้องนานแล้วมันไม่ลังเลขนาดนี้หรอกแต่ไม่เป็นไรเราก็จำเอาไว้ครับเราจำไว้ว่า มันเป็นแบบนี้ เราจำเราจำไว้แค่นั้นเองเราจำไว้ พอเราไปอยู่จุดเดิมอ่ะก็ไม่ต้องมีความช่วยเหลืออะไรกันอีกแค่นั้นเองเราก็ต้องแบบว่าไม่ไม่ช่วยเหลืออะไรเขาหมายถึงแบบเขามาขอซื้ออะไรก็ไม่ไม่เอาไปให้แก๊งอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้ อะไรปะ เพราะที่ที่เราขายให้เขาอ่ะเพราะว่าเรายังมีสัญญากับเขาไงเออสัญญากันอะไรประมาณนี้ว่าเออถ้า
อันนี้น่าจะใช้ได้ปกติครับลุง
เราก็จะขายนี่ อ๋อสองลำเลยใช่ปะ
ใช่ครับใช่เพราะมันต้องเป็นตามเป็นเป็นไปตาม
เชี่ย
story ครับลุง
อ่าอ่าก็คือได้สองลำสมมติถ้าถ้ามี
ผมแขนจัดอะ
ถ้ามีประมูลใช่ป่ะผมคือจักรพรรดิห้ามประมูลฮอถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
อ่าก็คือถ้ายังเรายังไม่ได้ขึ้นจักรพรรดิเราก็จะมีกี่ลำก็ได้ถูกต้องปะ ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วแต่ว่าเขาจะเอามาประมูลหรือเปล่า
อ่าอ่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยสมมติใช่ไหมฮอประมูลลำนั้นน่ะ ต่อให้ผมไม่ได้เป็นอ่าต่อให้ผมเป็นจักรพรรดิแล้วมีคนเอาเอาฮอประมูลมาขายให้ผมผมก็สามารถใช้ฮอได้สองลำถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเค เอาง่ายว่าจักรพรรดิอะสามารถ ถือฮอได้หลายลำถ้าเป็นฮอประมูลนะ แต่ถ้าได้ขึ้นจักรพรรดิอะก็จะได้ฮอลำหนึ่ง แต่ต้องแต่ก็คือใครที่เป็นจักรพรรดิแล้วก็ไม่มีสิทธิ์สามารถประมูลฮอได้ งงอยู่วะ แล้วทำไมไม่ให้จักรพรรดิประมูลวะไอ้เหี้ย ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราก็เราก็ฝากให้แก๊ง เราเราก็ฝากให้แก๊งอื่นประมูลฮอให้เราดิถ้าอย่างนั้นอ่ะแล้วเราก็ เอาเงินเอาแล้วเราก็ไปขอซื้อฮอจากประมูลคันนั้นอ่ะมันก็ได้ดิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แบบลงมาพี่
ตาย
โอ้พี่ไปเหลือผมเลยอะพี่หาน
ขโมยรถเหรอฮะพวกมึงขโมยรถ
เปิดกระเป๋าไม่ได้
เฮ้ยหลังเซิร์ฟดีมามาเข้ามาต่อนะเดี๋ยวจะเอาพวกนี้ต่อ
นั่นไง มันร้องไห้แล้วลุงไอ้คนไอ้นั้นไอ้คนนั้นอะที่มันขโมยรถลุงอะ
ร้องไห้อะไรวะ
ผมอุ้มมันเอ๋ยผมผมอุ้มมันใช่ปะ
อ่า
มันมันคุยกับผมมันร้องไห้มันบอกว่าผมเพิ่งตีสวิตช์เบรดสองทีติดจะโดนลุงจบโลแล้วอย่างเงี้ย
เออปล่อยมันเถอะ ไม่จบโลแล้ว เอาแบบทรมาน เอาแบบทรมาน
ตายเลยพี่เหลือหนึ่ง ลุงครับวันนี้อ่าขาดแค่สองนะครับลุง
ขาดใคร
อ่าขาดแค่เวสกับไลออนครับไลออนเน็ตพังครับ
<laughs> ไม่แล้วแล้วตอนที่วันที่สิบสองเนี่ยห้ามห้ามพังได้ปะวะไอ้เหี้ยเน็ตหรือว่าอะไรเนี่ยมันห้ามได้ปะ
ไม่รู้
ในลานเกมอ่ะในลานเกมเลย
ไอ้เรื่องนี้ทำยากพี่มันเอาแน่มานอนไม่ได้อะ มันคิดจะเป็นก็เป็นอะ
ยุคสี่สิบออน
ดาวินแคสเราเข้าไม่ได้นะครับ
กลัวอย่างเดียวไฟดับตอนนี้
อืมใช่ผมว่ากลัวไฟดับฝนตกอย่างเงี้ยไฟดับอย่างเงี้ย
เออแต่มันหน้าฝนอยู่นะลุง ตอนเนี้ยฝนตกหนักกระจุยกระจายเลย
อืม แล้วไงอ่ะอยากชนะไม่ใช่หรอ
ห้ามไฟดับไม่ได้
ชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว
ต้องสี่สิบอ่ะ
มึงประมาทเขาเกินมันเก่งนะไหมกูบอกเลย
คืนฮอที่ประมูลให้ใช้ได้แค่ของ
เก่งพี่มันเก่งมันเก่งมันมันสะสมประสบการณ์เหมือนเรา
คือมันตีหกศูนย์ยี่สิบ
มีกระสบู่ปะที่มันเปิดกระเป๋าไม่ได้ไหม
เปิดกระเป๋าไม่ได้เพื่อน
ของเราดับเอาเฮียพูดไม่ทัน ควรจะควรจะกำหนดถ้าคิดเป็นจักรพรรดิได้แล้วคือฮอประมูลใช้ได้แต่ของที่แจกแล้วก็เอาฮอประมูลไป งงว่ะ ไม่คือไอไอไอจักรพรรดิเนี่ยไอฮอของจักรพรรดิเนี่ยใครได้เป็นจักรพรรดิปุ๊บใช่ไหม ก็จะได้ฮอเลยหนึ่งลำแต่ถ้าถ้ามีคนมาตีอย่างเช่นอ่ะสมมุติผมกับไลเกอร์ผมขึ้นเป็นจักรพรรดิแทนฮอประมูลของไลเกอร์เอ้ยฮอฮอจักรพรรดิของไลเกอร์คือจะมาตกอยู่ที่ผม แต่มันก็ยังงงอยู่นะเรื่องฮอประมูลอ่ะห้ามห้ามให้จักรพรรดิประมูล ก็ยังแบบดูแย้งๆหน่อยอ่ะ ดูงงๆหน่อยอ่ะ อะไรวะ คือจริงๆอ่ะแก๊งหนึ่งมันก็ควรมีแค่ฮอหนึ่งลำหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าสมมุติผมถือฮอ หกลำไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะกูถือฮออ่ะสมมุตินะ รอไปเลยเรื่อยๆกูมีฮอสี่สิบลำอ่ะกูไม่กูไม่ลงแล้วนะเว้ย เวลาตีกันเนี่ยกูบินขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ยบนฟ้ากูกูไม่ลงไปข้างล่างอ่ะกูพูดเลยกูมีฮอสี่สิบลำอ่ะ กูไม่ลงหรอกพื้นอ่ะกูจะอยู่กันข้างบนนั้นอ่ะไม่ต้องตีกันอ่ะเป็นเดือนอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะจริงไหมล่ะอ่ะสมมตินะผมตีกับไดมอนเทสกูมีฮอสี่สิบลำอะกูบินอยู่นั่นอ่ะไอ้เหี้ยไดมอนเทสหัวล้อตายอ่ะคือไม่จบสักทีอ่ะบินแม่งอยู่บนนั้นอ่ะเออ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 